สวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้เราก็มาเดินดู ต้น ทุเรียนนะครับที่สวนของเรานะครับทุเรียนORGANICดูลักษณะต้นนะครับใบ พอดีตัดตกแต่งกิ่งนะครับใบกำลัง อ่อนกำลังงอกงามขึ้นมานะครับดูลักษณะใบนะครับ ตกแต่งกิ่งใบไปพอดีอากาศมันร้อนมากเลยนะครับ ใบเลยร่วงก็เลยตกแต่งกิ่งใหม่นะครับอันนี้อายุ2 ปีนะครับ ลำต้นก็กำลังเท่า <coughs> ลำมือนะครับอันนี้เท่าลำมือก็กำลังตกแต่งกิ่งใหม่ครับอันนี้ก็ปลูกที่สวนของเรานะครับที่มุกดาหารนะครับปลูกในระบบORGANICนะครับ ตัดตกแต่งกิ่งใหม่กิ่งอ่อนกำลัง งอกออกมานะครับเดี๋ยวเราดูแลใหม่ พอดีมันแดดร้อนมากเลย ช่วงที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือกิ่ง ยอดใหม่นะครับกำลังงอกออกมานะครับ อันนี้เราตั้งใจจะให้มัน กิ่งแบบนี้ กิ่งล่างก็ได้2กิ่งนะครับเราจะให้มันมาแบบนี้เอาไว้สำหรับติดลูกนะครับกำลังบำรุงต้น ลำมือนะครับอันนี้เท่าลำมือ ก็กำลังตกแต่งกิ่งใหม่ครับอันนี้ก็ปลูกที่สวนของเรานะครับที่มุกดาหารนะครับปลูกในระบบORGANICนะครับ ตัดตกแต่งกิ่งใหม่กิ่งอ่อนกำลัง งอกออกมานะครับเดี๋ยวเราดูแลใหม่ พอดีมันแดดร้อนมากเลย ช่วงที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือกิ่ง ยอดใหม่นะครับกำลังงอกออกมานะครับ อันนี้เราตั้งใจจะให้มัน กิ่งแบบนี้ กิ่งล่างก็ได้2กิ่งนะครับเราจะให้มันมาแบบนี้เอาไว้สำหรับติดลูกนะครับกำลังบำรุงต้น ไว้อย่างดีเลยนะครับ ครับใบกำลังงอกงามขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากแห้งแล้งมานะครับ น้ำไม่พอเรากำลัง ลดใหม่นะครับ ดูแลใหม่ใส่ปุ๋ยขี้วัวไปนะครับ2กระสอบเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็กบโคนเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับ ต้นทุเรียนของเรานะครับอันนี้ต้นแรกนะครับปลูกไว้อายุ2ปีพอดีครับปีนี้ขึ้นปีที่3เดี๋ยว เอาใหม่เรามาดูแลใหม่ครับ น่าจะรอด เดี๋ยว ถ้ายังไงก็เดี๋ยวอัปเดตลักษณะต้นดูให้อีกครั้งหนึ่งนะครับใบกำลังงอก ขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวดูแลดีๆต้นนี้ อีก2ปีน่าจะได้ นะครับต้นแม่ลำต้นโคนก็ใหญ่เท่าแขนแล้วนะครับ ลักษณะกิ่งครับอันนี้กิ่งเราไว้รอติดลูกนะครับตกแต่กิ่งใหม่บำรุงต้นใส่ปุ๋ยไว้อย่างดี รดน้ำระบบสปริงเกอร์นะครับทั้งเวลารดไว้ตอนเช้า10 นาทีไม่พอครับอากาศเมื่อวานนี้สถิติสูงสุดเลยนะครับมุกดาหาร 41 องศาเซลเซียสนะครับร้อนตับแตกเลยนะครับ ทุเรียนของเรานะครับ มาเดินดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็ ทุเรียนนะครับเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับอายุได้ประมาณ1ปีพอดีครับปีนี้ปีที่2นะครับลักษณะกิ่งต้นก็สูงท่วมหัวแล้วนะครับลักษณะกิ่ง ยอด น่าโอเคนะครับ กิ่ง แขนงกิ่งกระโดงตรงนี้นะครับ ลักษณะต้นอันนี้เรายังไม่ได้ตกแต่งกิ่งนะครับมีประสบการณ์จากต้นแรกแล้วนะต้นแรกก็สวยงามแบบนี้แหละครับเราไปตกแต่งกิ่งมันตัดกิ่งมัน เหี่ยวเลยต้นแห้งเลยนะครับเดี๋ยวต้นนี้ก็ สวยงามนะครับอายุ1ปีพอดีนะครับแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับที่สวนของเราปลูกไป เดือนละ5ต้นนะครับเพราะว่าเรา เดี๋ยวดูแลไม่ทันนะครับเราต้องดูแลใส่ใจอย่างดีนะครับแต่ละต้น อันนี้เราปลูกในระบบORGANICนะครับใส่ปุ๋ยขี้วัวนะครับรดน้ำด้วยระบบสปริงเกอร์ช่วงนี้มันแดดร้อนแล้วก็เอาสายยางลากรดเพิ่มนะครับรดน้ำเพิ่มเพราะว่ามัน ร้อนมากเลยครับ ทุเรียนของเรานะครับ อันนี้อายุ1ปีพอดีครับ ก็ทุเรียนเหมือนกันนะครับอายุประมาณ6เดือนนะครับทำไมมันดู เหี่ยวเฉาๆอะไรยังไม่ตื่นเลยลูกตื่นได้แล้วมันเช้าแล้วนะลูกอันนี้มันตี 5แล้วลูกเอ้ย นะครับอันนี้คือต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับเราก็ปลูกไปเรื่อยๆที่สวนของเรานะครับ อันนี้ก็คือต้นทุเรียนของเรานะครับอายุประมาณ4เดือนนะครับปลูกไว้ได้ประมาณ4เดือนลักษณะต้นก็ โอเคครับ น่าจะติดดีนะครับ แต่ใบเขียว มียอดอ่อนนะครับอันนี้ปลูกไว้ใต้ต้นกล้วยน่าจะมีความร่มรื่นนะครับบังแดด ได้ใบก็เลยไม่ไหม้ กำลังแตกยอดนะครับมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ปลูกไว้ใต้ต้นกล้วยหมดเลยนะครับ ต้นนี้ก็ ทรงกิ่งกระโดงนะครับกิ่งตรงนี้สวยงามนะครับอันนี้ก็อายุประมาณ 3-4 เดือนเหมือนกันนะครับ แทงยอดอ่อนนะครับ มีกล้วย ไว้บังเป็นร่มเงานะครับ อีกต้นครับ ต้นนี้ก็เพิ่งแตก ใบอ่อนออกมานะครับ หญ้ายังรกอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการนะครับเราจะใส่ปุ๋ย คอกนะครับขี้วัวนะครับของเราสวนORGANICนะครับทุเรียนORGANICทุกอย่างORGANICทุกอย่างนะครับไม่มีปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับ ยอด อ้าวแมงอะไรมากินล่ะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับ ล็อตนี้ก็ปลูกเท่ากันนะอายุประมาณ4 เดือนนะครับ ใบเขียวเข้มนะครับกำลังแตกใบอ่อนยอดอ่อนนะครับ ยอดใบอ่อนอันนี้ก็อายุ4 เดือนเหมือนกันนะครับไม่มีตายสักต้นนะครับของเราครับ เพราะว่าเราดูแลใส่ใจอย่างเต็มที่เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศต้นทุเรียนของเรานะครับแล้วก็แถมบรรยากาศฟักทองของเรานะครับบรรยากาศสบายๆเช้านี้นะครับอากาศเย็นสบายสดชื่นนะครับตื่นแต่เช้าตี 5มาแล้วก็ มาชมสวนของเรานะครับฟักทองก็คาดว่าอีกประมาณ15 วันนะครับได้เก็บผลผลิต นะครับ อันนี้ โอ้โหเสียง แมลงเสียงผึ้งนะครับผึ้งเราก็ทำงานแล้วนะครับกำลังผสมเกสรกันนะครับ ชมลักษณะลูกฟักทองของเราสิครับ ลูกใหญ่ไหม เสียงแมลงผสมเกสรนะครับ อุ๊บ พาชมสวน ฟักทองของเรานะครับลูกฟักทองของเราก็ น่าจะโอเคนะครับ หลากหลายนะครับ ก็เช้านี้ชมบรรยากาศสบายๆนะครับ สบายๆชมลูกฟักทองของเรานะครับ เห็นไหมครับ อีกประมาณ10 วันได้เก็บผลผลิตแน่นอนเลยนะครับ เราไม่ทำอะไรครับ พรวนดินใส่ปุ๋ยกบโคลนเสร็จแล้วก็เดินดูแค่นั้นแหละครับ มาดูผลงานของเราครับเห็นไหมครับไม่ได้ มีสูตรอะไรเพิ่มเป็นพิเศษนะครับไม่มีสูตรน้ำหมัก ไม่มีสูตรเร่งยอดเร่งดอกเร่งอะไรครับปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับเราใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวรอบเดียวนะครับ ถ้าชอบก็ กดติดตามช่องของเราได้นะครับ ช่องของเราจะติดตามหาไร่ORGANIC ทั่วทุกฟ้าเมืองมุกดาหารนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใดเราจะออกตามหาสวนORGANICของท่าน ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามช่องของเราขอบคุณครับ